ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีที่ประเทศเม็กซิโกมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลเช่นเคยนะคะ โดยในวันที่ 30 กันยายน 2564 ค่ะ ทีมชาติไทยลงสนามรอบจัดอันดับนัดสุดท้าย เพื่อชิงตำแหน่งอันดับที่ 11 และคู่ชิงสำหรับวันนี้ก็คือทีมชาติสโลวาเกียค่ะ เริ่มการแข่งขันในเซตที่ 1 ทีมสโลวาเกียทำคะแนนออกนำไปก่อน 13-10 ทีมชาติไทยปรับเกมและค่อยๆทำคะแนนตามมาค่ะ ช่วงท้ายทีมไทยตามมาถึง 22-24 คะแนน ก่อนที่ทีมสโลวาเกียนะคะจะเบียดทำคะแนนแซงเข้าป้ายไปก่อน ชนะไปด้วยคะแนน 25-22 ขึ้นนำไป 1-0 เซต เซตที่ 2 ค่ะ การประสานงานในทีมของไทยนั้นยังคงดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปลายของเซตแรกค่ะ โดยเป็นฝ่ายทำคะแนนนำสโลวาเกียไปถึง 15-8 ในช่วงต้น ก่อนที่สโลวาเกียจะทำคะแนนไล่ตามมาห่างๆจากนั้นทีมชาติไทยทำคะแนนขึ้นแท่นรอที่สกอร์ 23-18 แต่สโลวาเกียก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ เซฟไว้ได้ถึง 4 เซตพอยต์ แต่ในที่สุดทีมชาติไทยก็สามารถปิดเซตเก็บชัยชนะมาด้วยคะแนน 25-22 เป็นอันว่าเสมอกันที่ 1-1 เซต เซตที่ 3 ค่ะ ต้องบอกว่าคู่คี่สูสีทำคะแนนไม่ห่างกันในช่วงต้นเกมเลยนะคะ แต่ทีมไทยนั้นทำเกมรุกเกมรับได้ดีกว่า จนนำสโลวาเกียไปถึง 19-13 และรวมพลังจนเก็บชัยชนะในเซตนี้มาได้ในที่สุดค่ะ ด้วยคะแนน 25-19 จบการแข่งขันในเซตนี้นะคะ ทีมชาติไทยจึงเป็นฝ่ายขึ้นนำสโลวาเกียไป 2-1 เซตการแข่งขันในเซตที่ 4 ค่ะ ทีมชาติไทยยังคงช่วยกันเล่นได้ดี ส่วนสโลวาเกียก็ทำเกมได้ดีขึ้นจากเซตที่ 3 เช่นเดียวกัน ทั้งทีมชาติไทยและสโลวาเกียทำคะแนนคู่คี่สูสี จนคะแนนมาเสมอกันอยู่ที่ 20-20 ทีมชาติไทยนั้นเป็นฝ่ายเก็บรายละเอียดในเกมได้ดีกว่าค่ะ เอาชนะไปในที่สุดด้วยคะแนน 25-23 จบการแข่งขันค่ะ ทีมชาติไทยก็คว้าตำแหน่งอันดับที่ 11 ของรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2021 มาครองค่ะ โดยเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติสโลวาเกียไป 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 22-25 25-22 25-19 และ 25-23 Dee TV ก็ขอร่วมแสดงความยินดีและชื่นชมกับน้องๆทีมวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีของทีมชาติไทยด้วยนะคะ และทั้งหมดก็คือข่าวสารอัปเดตล่าสุดเก็บมาฝากจาก Dee TV ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ